สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมผลงาน cy096 ครับเป็นเพศเมียครับดูครับ เป็นวัวลูกของเพศผู้ ดูครับ ยืนหล่อมากครับ เกิดจากแม่บามันลูกผสมครับนี่ แม่ก็จะคลอดแล้วครับ นี่นะครับดูแม่ครับ ตัวแม่สวยมากเลย <laughs> หนังหนามากเลย
แม่งาม
นี่นะครับ เกิดจากแม่บามันลูกผสมครับ นี่ งามมากดูครับ ผลงาน cy096 ครับ นี่มันถึงขวบยัง
ยังดิ แม่มันคลอดเดือนอะไรเดือนตุลาพฤศจิกา
พฤศจิกา
2 เดือนมันผสมนั่นเป็นลูกแล้วนี่ มันจะขวบประมาณเดือนไหนเดือนนี้ดิ เดือนนี้ไหม
โอ้แม่มันจะคลอดแล้วนี่
นั่นแหละ
นั่นแม่
จะขวบมาแล้ว
โอ้โห <laughs> นี่เอาไปยืนที่ไอ้ขึ้นเคลือบเลยเหรอตัวนี้
งามไหม ไปดิ
อ๋อ
ตอนนั้นเมื่อกี่เดือน3 เดือนมั้ง4 เดือน3 เดือนกว่ายังไม่ทำเขา
เนื้อหนังของเขาเลยนะ
เยอะเลย
<laughs> ยืนสง่ามากเลยยืนรอ ผลงาน cy096 ครับโดดเด่นเรื่อง เนื้อหนังครับ แล้วก็สี บึก ไม่มีจุดต่างเลย แต่บางตัวมีนะ
ตัวนี้มีนิดนึงนะแต่ยังไม่
มีได้ แต่ทอดดู <laughs> แม่กับลูก แม่ก็ท้อง KF จะคลอดแล้วเอา ยังไม่ได้เปิดราคานะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาสายพันธุ์วัวครับ นี่โอ้เนื้อหนัง <laughs> รักที่เนื้อหนังแผงคอเขาดู
ถ้าตัวเมียก็เลือดร้อยเลยนะ
ตัวเมียก็เรือร้อยอะ
เดี๋ยวพาไปดูตัวเมียนะหนาบึกๆ
สายพันธุ์นี้มันยืนสง่ามากเลยนะ
มันยืนเป็นเองนะพวกนี้
มันยืน นั่นแหละมันยืนเป็นเองตามพันธุกรรม
ใช่ มันยืนสวยเลย
ถ้าวัวบ้านเรานี่ขึ้นกระโดดเลย นี่เล่นแล้ว
เพิ่งเล่นเนี่ย
<laughs>
กำลังจะออก
ไอ้ตัวนี้แกก็ยังไม่ได้ปล่อยนะ
ไม่ปล่อยคือยังไม่ปล่อย
ดูแม่เขาดูทรงแม่ถ่ายทอดต่อลูก ที่แม่เขางามมากเลย <laughs> ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ ทางการพัฒนาสายพันธุ์วัวครับ พาชมผลงาน cy096 ครับ ของโชคเนรมิตฟาร์มของเสี่ยตู่ นี่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ